สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับช่วงของฟื้นฟูประเทศไทย สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้กับคุณพรวดีรัตนาดีและดิฉันประวีณมัยบ่ายคล้อยค่ะ
ค่ะสำหรับในช่วงปีใหม่นี้นะคะหลายคนตอนนี้บรรยากาศของการจราจรค่อนข้างคับคั่งนะคะคุณประวีณมัยเพราะว่าตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็เป็นช่วงเวลาที่ทางเจ้าหน้าที่คาดการไว้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณผู้ชมรวมไปถึงใครอีกหลายๆคนกำลังเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่จะต้องติดตามกันก็คือเรื่องของสภาพอากาศในช่วงวันที่สามสิบธันวาคมก็คือวันนี้ยาวไปจนถึงวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้าค่ะพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือการสัญจรคงต้องระมัดระวังเนื่องจากว่าในพื้นที่ยังคงมีหมอกเนื่องจากสภาพอากาศเย็นนะคะแต่สำหรับพื้นที่ภาคใต้ค่ะก็มีคำเตือนออกมาจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะที่ออกแถลงการฉบับที่หนึ่งว่าจะมีฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลันบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างค่ะโดยระบุว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้กับมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างที่เคลื่อนตัวปกคลุมภาคใต้ตอนล่างและประเทศมาเลเซียนะคะซึ่งก็จะส่งผลให้ในช่วงวันที่สามสิบธันวาคมจนถึงหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสก็จะมีฝนตกหนักและตกหนักมากในบางพื้นที่และอ่าวไทยก็จะมีคลื่นที่สูง
ค่ะ
สองถึงสี่ เมตรค่ะ
ค่ะขอให้ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยนั้นต้องระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงด้วยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นสัปดาห์พื้นที่ริมฝั่งทะเลด้านอ่าวไทยตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงไปนั้นได้รับผลกระทบจากคลื่นลมที่แรงนะคะขณะเดียวกันทางกรมทรัพยากรชายฝั่งนั้นมีการเฝ้าระวังแล้วก็แจ้งว่าในช่วงเย็นวันนี้จะมีคลื่นลมแรงนะคะขอให้ผู้ที่อยู่ริมฝั่งอ่าวไทยนั้นต้องระวังอันตรายจากคลื่นลมที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะในรายละเอียดนั้นเราจะไปตรวจสอบกับคุณบุญชอบสุทธมนัสวงศ์อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งค่ะที่ระบุเตือนว่าคลื่นจะสูงประมาณ สี่ถึงห้า เมตรตั้งแต่ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาตามแนวชายฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่จังหวัดนราธิวาสไปจนถึงจังหวัดชุมพรนะคะตอนนี้ท่านอธิบดีอยู่ในสายแล้วนะคะคุณบุญชอบคะ
ครับสวัสดีครับคุณ
ค่ะ
คุณสวัสดีครับผม
ค่ะที่ประกาศเตือนถึงเรื่องพื้นที่เฝ้าระวังนี่ค่ะตรงนี้เนี่ยทางกรมมีข้อมูลว่าคลื่นจะมีผลกระทบกับจุดไหนบริเวณไหนบ้างคะ
คือจากที่เราติดตามมาสองวันนะครับคลื่นเนี่ยได้ยกตัวสูงขึ้นในทะเลประมาณ สี่ถึงหกเมตรนะครับ
ค่ะ
จากในทางทะเลจีนใต้แล้วก็เมื่อตอนเช้าเนี่ยได้เคลื่อนผ่านทางใต้ของแหลมยวนนะครับ แล้วก็เมื่อตอนเที่ยงเนี่ยได้พัดเข้าฝั่งทางด้านของประเทศมาเลเซีย ขณะเดียวกันทิศทางของคลื่นเนี่ยก็จะเข้าทางประเทศไทยในทางด้านใต้ในช่วงเย็นวันนี้นะครับ
ค่ะ
คลื่นที่อยู่ในทะเลเนี่ยเราว่าได้ประมาณ สิบถึงหกเมตรนะครับแต่ว่าเมื่อเคลื่อนตัวเข้าฝั่งเนี่ยอาจจะลดลงบ้าง
ค่ะ
และตรงนี้เนี่ยอาจจะมีผลของเรื่องของการ ความเสียหายต่อชายฝั่งรวมทั้งประชาชนที่ตั้งบ้านเรือนอยู่ตามชายฝั่งทะเลนะครับอาจจะได้รับผลกระทบจากการที่น้ำทะเลเข้าท่วมเข้าท่วมครับ
ค่ะนั่นหมายถึงอาจจะมีผลกระทบเหมือนกับคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าชายฝั่งเหมือนเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาบริเวณที่เกิดขึ้นนั้นก็ใกล้ๆกันด้วยใช่ไหมคะท่านอธิบดีคะ
ใช่ครับถูกต้องครับเหมือนเมื่อสัปดาห์ก่อนที่เกิดที่หลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับแต่เนื่องจากครั้งนี้เนี่ยจะเป็นคลื่นที่เคลื่อนตัวจากทางด้านใต้ขึ้นมาทางด้านเหนือนะครับดังนั้นผลกระทบก็คงจะเริ่มจากที่จังหวัดนราธิวาสในช่วงค่ำวันนี้แล้วก็คงจะเข้าไปต่อเนื่องในจังหวัดสงขลาไล่ไปจนถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ในวันพรุ่งนี้อาจจะขึ้นบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะระยะที่ทางกรมได้เฝ้าระวังอยู่ก็คือในช่วง สิบสอง ชั่วโมงตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาหลังจากนั้นแล้วจะค่อยๆคลี่คลายแบบนั้นหรือเปล่าคะท่านอธิบดีคะ
คงจากการติดตามคงในช่วงสองสามวันนี้ยังคงมีคลื่นสูงอยู่นะครับแต่ว่าที่จะเข้าหาฝั่งของเราเนี่ยเต็มที่ก็คงจะตั้งแต่เย็นวันนี้เป็นต้นไปจนถึงในวันพรุ่งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ในส่วนนี้เองเนี่ยก็คงจะแจ้งเตือนให้กับประชาชนมีความระมัดระวังในเรื่องของการที่เกิดน้ำท่วมครับ
ค่ะการแจ้งเตือนของคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยค่ะมีกลไกอะไรที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยทราบแล้วก็ ระวังกับการเกิดขึ้นในครั้งนี้บ้างนะคะ
ครับในส่วนหนึ่งเองเนี่ยทางกรมเราเองเรามีสถานีในส่วนของสถานีอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่อยู่ในพื้นที่โดยเฉพาะทางฝั่งอ่าวไทยตอนล่างทั้งภาคกลาง ตอนล่างตรงกลางและภาคใต้อยู่แล้วนะครับซึ่ง
ค่ะ
เราได้แจ้งให้ทางสถานีเนี่ยแจ้งประชาชนโดยเฉพาะชาวประมงหรือประชาชนที่อาศัยอยู่ตามชายฝั่งให้มีความระมัดระวังอยู่แล้ว
ค่ะตอนนี้คนในพื้นที่ก็จะได้เตรียมการเฝ้าระวังกันต่อนะคะท่านอธิบดีคะถามถึงเรื่องของการแจ้งเตือนคนในพื้นที่เนี่ยค่ะเวลาที่เราจะตรวจสอบได้ว่าจะมีคลื่นลมแรงมาปะทะเข้าชายฝั่งนี้ขั้นตอนในการเตือนนั้นเราสามารถจะทราบล่วงหน้าแล้วก็พยากรณ์ได้อย่างแม่นยำนี่ต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
คือจริงๆอันนี้เป็นการติดตามที่โดยใช้ดาวเทียมนะฮะก็คลื่นเนี่ยได้มีการเคลื่อนตัวอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วในส่วนของประชาชนเองเนี่ยในส่วนหนึ่งถ้าเกิดมีเรื่องลมเป็นลักษณะของพายุเข้ามาแต่ครั้งนี้ต้องเตือนนิดนึงนะครับว่าไม่ใช่ลมพายุ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเป็นไต้ฝุ่นหรืออะไรทั้งสิ้นเป็นเพียงแค่ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่ามันก่อให้เกิดจากการยกตัวสูงขึ้นของคลื่นในทะเลแล้วก็ในการซัดเข้าหาฝั่งก็อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเรือนของประชาชนรวมทั้งชีวิตและทรัพย์สินครับ
ค่ะเอาล่ะค่ะช่วงนี้ขอบพระคุณท่านอธิบดีนะคะ
ครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะนั่นคือพื้นที่บริเวณชายฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่นราธิวาสจนถึงชุมพรนะคะก็จะมีคลื่นลมแรงช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาไปจนถึง สองถึงสาม วันหลังจากนี้นะคะจุดนี้คือบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยที่เคยเกิดผลกระทบจากคลื่นลมที่สูงประมาณ สามถึงห้า เมตรมาแล้วเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะชาวบ้านในพื้นที่หลายคนนั้นบอกว่าไม่เคยเจอสภาพคลื่นสูงแบบนี้มาก่อนและครั้งนี้ทางกรมก็ได้แจ้งเตือนนะคะว่าผู้ที่อยู่ในพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนั้นจะต้องระมัดระวังคลื่นลมแรงในครั้งนี้ประกอบกับจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ด้วยนะคะในช่วงปีใหม่การเดินทางหรือว่าการท่องเที่ยวการใช้ชีวิตในพื้นที่คงต้องเพิ่มความระมัดระวังค่ะ
ค่ะ ค่ะมีข้อมูลจากทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงเจ็ดวันอันตรายเมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะคะก็พบว่าสถิติทั้งจำนวนผู้เสียชีวิตผู้ได้รับบาดเจ็บและจำนวนอุบัติเหตุเพียงหนึ่งวันแรกก็เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วนะคะดังนั้นจึงต้องใช้ชีวิตกันด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะสถิติที่สำคัญก็คือในช่วงเวลากลางคืนของวันที่หนึ่งมกราคมของทุกปีจะเป็นช่วงที่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตได้มากที่สุดนะคะ มาดูเรื่องของเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมามีการวิเคราะห์กันนะคะว่ามีมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจมากถึง หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาทเลยทีเดียวเหตุการณ์ในครั้งนี้ถ้ามองในเชิงการเมืองนะคะสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่เพียงแต่จะเป็นการพิสูจน์การบริหารจัดการเกี่ยวกับปัญหาเฉพาะหน้าของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเท่านั้นค่ะแต่ก็ยังคงเป็นประเด็นที่พิสูจน์การทำงานของพรรคฝ่ายค้านอีกด้วยโดยสสพรรคประชาธิปัตย์ก็ตัดสินใจที่จะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือสปภ.นะคะแม้จะรับรู้ว่าผลของการอภิปรายจะไม่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแต่นักวิชาการก็ชี้ว่าฝ่ายค้านได้ใช้โอกาสนี้เป็นจังหวะเวลาของสถานการณ์แบบที่เรียกกันว่าเหล็กยังร้อนต้องรีบตีจึงจะสามารถค้นหาคำตอบถึงสาเหตุของปัญหาได้ในระดับหนึ่งค่ะติดตามจากคุณสวภาชาติก้อนค่ะ
การเข้าชื่อการยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลในรอบสามเดือนแรกของการบริหารบ้านเมืองของรัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมผู้ถูกอภิปรายลุกขึ้นกล่าวคำขอโทษกับประชาชนในการบริหารจัดการปัญหาที่ล่าช้าเป็นเหตุให้ประชาชนเดือดร้อนเสียหายจากเหตุน้ำท่วมใหญ่และทำให้ผู้เกี่ยวข้องกับสถานการณ์โดยตรงอย่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลุกขึ้นกล่าวยอมรับในประสบการณ์ที่ไม่สามารถคาดการณ์เหตุการณ์ได้อย่างรอบด้านจึงเป็นผลพวงให้น้ำท่วมใหญ่ในรอบ ห้าสิบ ปีเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
รัฐบาลที่แล้วก็ไม่ผิดไม่มีการกักน้ำรัฐบาลนี้ก็ไม่ผิดเพราะไม่ได้ปล่อยน้ำมาให้ท่วมปล่อยตามภาษาเหตุการณ์เกิดขึ้นถ้าผิดก็ผิดอยู่ที่ผมนะครับ เพราะผมก็เรียกว่าพญานาคหนึ่งนะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยตราก็คือพระพิรุณทรงนาค พระพิรุณทรงนาคยังบังคับพญานาคให้น้ำไม่ได้เลย ถ้าผิดก็ที่ผม ไม่สามารถที่จะเป็นเหมือนของเบ้งที่ยังรู้ดินฟ้าอากาศได้ทั้งหมดว่าจะการคาดการได้ว่าฝนจะตกเมื่อไหร่เท่าไหร่
เรียนว่าสวพเราได้ดำเนินการกันอย่างเต็มกำลังความสามารถครับจริงอยู่ครับการทำงานของคนหมู่มาก โดยเฉพาะในการทำงานที่สัมผัสกับคนพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งกำลังมีปัญหาอยู่อย่างนี้บางครั้งเราก็ได้ทำกันเต็มกำลังแล้วแต่ก็มองดูว่าเราทำไม่ทันตามความต้องการผมในฐานะผอ.สบพขอถือโอกาสนี้ขออภัยพี่น้องประชาชนทั้งประเทศด้วยครับที่ ไม่สามารถที่จะตอบสนองความต้องการได้ได้ทันตามเวลาแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราจะทำให้ดีที่สุดที่เราจะทำได้
แต่ท้ายที่สุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ได้รับความไว้วางใจให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปด้วยคะแนน สองร้อยเจ็ดสิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียง แต่ผลการอภิปรายก็ทำให้สังคมคลี่คลายความสงสัยหลังตั้งข้อสังเกตและถามหาผู้รับผิดชอบมาโดยตลอด และนับเป็นครั้งแรกที่บุคคลในรัฐบาลออกมายอมรับในความผิดพลาดบกพร่องในการจัดการปัญหาที่เกิดขึ้น แม้พรรคประชาธิปัตย์จะรับรู้นะคะว่าผลของการอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่เป็นเหตุให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองค่ะแต่ว่าผลของการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้นะคะก็เป็นไปตามเป้าหมายที่พรรคประชาธิปัตย์วางไว้คือการทำให้ประชาชนนั้นได้รับรู้ข้อมูลข้อเท็จจริงโดยเฉพาะสาเหตุของเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในรอบ ห้าสิบ ปีครั้งนี้ซึ่งเป็นความเดือดร้อนและความเสียหายให้กับประชาชนจำนวนมากค่ะ ไม่เพียงแค่ทำได้ตามที่วางเป้าหมายไว้ สสพรรคประชาธิปัตย์ยังเชื่อมั่นว่าการอภิปรายชี้ชัดไปในข้อมูลข้อเท็จจริงเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งผลให้ภาคประชาชนลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิของตัวเองหรือชุมชนด้วยการยื่นข้อเสนอต่อรัฐเพื่อเพิ่มการควบคุมดูแลโดยเฉพาะการเยียวยาและฟื้นฟูที่เหมาะสม ทั้งนี้ยังเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้มีการยื่นเรื่องฟ้องต่อศาลปกครองว่าสปภ.ล้มเหลวในการบริหารจัดการปัญหา
เพราะทั้งหมดนี่มันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการมันถูกยืนยันด้วยสิ่งนี้ ถ้าเกิดชาวบ้านเชื่อว่าเป็นภัยพิบัติเนี่ยไม่มีใครออกมาเรียกร้องอะไรอะครับ แต่เขารู้ว่าถ้าถ้ารัฐบาลเอาจริงเอาจังแล้วส่งคนไปทำงานมันแก้ปัญหาได้ ทุกเรื่องนะครับที่เป็นเรื่องน้ำท่วม ประการที่สองก็คือมีการรวมกลุ่มกันฟ้องร้องรัฐบาล ซึ่งน่าจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยนะ ที่การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนี่ถูกฟ้องร้องนะครับ ข้อที่สามเนี่ยมันจำนนด้วยข้อเท็จจริง ว่าสถานการณ์น้ำท่วมเที่ยวนี้เนี่ยมหาอุทกภัยเนี่ยเป็นความผิดพลาดในเชิงบริหารจัดการจริง
ไม่สงบเท่าไหร่นัก
และแม้ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและติดตามนโยบายรัฐบาลมหาวิทยาลัยศรีปทุม
ต้องการให้เกิด
จะยอมรับว่าพรรคการเมืองฝ่ายค้านในสภาใช้จังหวะเวลาในการอภิปรายแบบที่เรียกว่าเหล็กยังร้อนให้รีบตีแต่ผลการอภิปรายก็ยังไม่สามารถดึงประชาชนมาเป็นแนวร่วมได้มากนักเพราะประชาชนส่วนใหญ่ยังคงอยู่กับปัญหาความเดือดร้อนจากสถานการณ์
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยผมยังคิดว่าฝ่ายค้านยังทำได้ไม่ดีนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วอาจจะมาจากการที่ฝ่ายค้านเองเคยเป็นรัฐบาลแล้วก็ในช่วงที่เป็นรัฐบาลเองก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาปัญหาต่างๆเนี่ยได้ทันกับ ความต้องการของประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นประชาชนก็จะรู้สึกว่าฝ่ายค้านเองเนี่ยในสมัยที่เป็นรัฐบาลเองก็ดูเหมือนว่าก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้จริงนะครับแต่พอมาเป็นฝ่ายค้านเองเนี่ยก็เลยเหมือนกับว่าไม่สามารถจะเสนอแนะสิ่งต่างๆที่ทำให้เป็นรูปธรรมได้มากมากเพียงพอ
นอกจากนี้ไปสี่เดือนแม้สภาผู้แทนราษฎรจะเข้าสู่สมัยการประชุมนิติบัญญัติซึ่งหมายถึงสสจะต้องพิจารณางานด้านกฎหมายเป็นหลักแต่ประเด็นที่แนบท้ายมากับญัตติการอภิปรายไม่ไว้วางใจยังคงค้างอยู่นั่นคือข้อกล่าวหาว่าแปดสสของพรรคเพื่อไทยปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือกระทำที่ขัดกันแห่งผลประโยชน์ที่ต้องส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสมาชิกภาพ และด้วยข้อกล่าวหาเดียวกันสสพรรคเพื่อไทยก็ยื่นเรื่องให้ส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยสมาชิกภาพของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและนายแพทย์วรงค์เดชกฤษวิกรมสสพรรคประชาธิปัตย์โดยอ้างอิงว่าใช้อำนาจบีบบังคับขอถุงยางชีพกระทรวงพลังงานมาแจกจ่ายประชาชนตามที่พลตำรวจเอกประชาพรหมนอกหยิบประเด็นขึ้นมาอภิปรายตอบโต้กล่าวหาหลังจากเป็นรัฐมนตรีเพียงหนึ่งเดียวที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ